สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแท่นชาร์จตัวใหม่นะครับ ดี ซี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับ อ่า ซึ่งแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ จะมีขนาด ครึ่งเดียวนะครับของ ดี ซี บี หนึ่งศูนย์เจ็ด ดี ซี บี หนึ่งหนึ่งสอง และ ดี ซี บี หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดนี้เล็กมาก มีขนาดแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ ซึ่งมันมีกระแสชาร์จนะครับ เทียบเท่ากับ ดี ซี บี หนึ่งหนึ่งสอง เหมาะสำหรับชาร์จแบต สิบสอง โวลต์นะครับ แบต สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์ สี่ แอมป์ สาม แอมป์นะครับ ที่น้อยลงมากว่า ห้า แอมป์นี่เหมาะเหมาะเหมาะมากนะครับ ชาร์จได้หมดเลย แต่ถ้าเยอะกว่านี้ ก็ จะไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่ามันจะชาร์จได้ช้า นะครับ อ่า แล้วก็ ที่เหมาะอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นแบต power stack นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ค่อนข้างเหมาะเลย แล้วก็ขนาดเนี่ยมันจะเล็กมากๆนะครับ พอๆกันเลย ครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันดูนะครับ แล้วก็เรื่องความร้อนในการชาร์จเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ เหมาะมากนะครับ ใครที่เป็นคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ผมแนะนำเลยตัวเนี้ย และราคาก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูขนาดนะครับ อันนี้แบต สาม แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวลองใส่ดูครับ ขนาดพอๆกันเลยนะครับ ความกว้างอะไรเนี่ยครับ พอกันเลย เล็กมาก เวลาชาร์จก็สามารถวางแบบนี้ได้เลยนะครับ วาง ตั้งแบตลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างก็คือ ถ้าเป็นตัวชาร์จธรรมดา แบตจะอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย แบตจะอยู่ด้านล่างครับ เห็นไหม แล้วก็ ตัวไฟเนี่ยจะใหญ่กว่าเห็นไหมครับ อันนี้มันจะใหญ่และนี่มันจะเล็ก อ่าเดี๋ยวลองชาร์จแบตท่อนใหญ่ดูนะครับ อ่า อ่า ไม่มีปัญหานะครับ สวยงามด้วย ขนาดเล็กมากๆเลยนะครับ พกพาก็ง่าย แท่นชาร์จรุ่นนี้นะครับ มันจะจ่ายกระแสอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปก็คือ เท่ากับตัวนี้นะครับ ดี ซี บี หนึ่งหนึ่งสอง กระแสออก สอง แอมป์นะครับ เดี๋ยวนะฮะ แกะยังไงเนี่ย อ่า สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ที่ Lee Industry นะครับผม จ่ายกระแสเท่ากับ dcb หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แต่ขนาดเล็กกว่าหนึ่งเท่านะครับ อืม เห็นไหมครับ เห็นไหม จะสังเกตเห็นว่ามันมีรูนะครับ สามารถแขวนกับผนังได้เลยนะครับ ไม่ต้อง built-in อะไรเพิ่มนะครับ แค่ เจาะ ก็แขวนเข้าไปได้เลย น่า เรียบร้อย อร่อย